กำลังจะเดินไปตรงสกายทรีไปขึ้นรถบัสสาย 08 จากสกายทรีไปโตเกียว Disneyland เดี๋ยวดูกันว่าจะไปถูกไหมเรามารอรถกันที่ป้ายนี้ เขาบอกว่าค่ารถคนละ 210 เยน เดี๋ยวจ่ายเหรียญ 500 เยน ก็บอกคนขับว่ามาสองคน เขาให้พูดว่า ฟุตารี ฟุตารี <laughs> เดี๋ยวรู้ว่าเขาจะรู้เรื่องไหม <laughs> ขึ้นรถเมล์มาเรียบร้อย สองคน 420 เยนไป Disneyland ดูดิว่าจะไปถึงไหม
ตอนนี้บ่าย 2:20
จะไปถึง Disneyland กี่โมง เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง ไอ้ขาไปไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูขากลับ รู้เรื่อง รถเมล์โดยสารญี่ปุ่นส่วนใหญ่ จะมีแต่คนสูงอายุใช้บริการกันทั้งนั้นเลย <laughs> ขึ้นมามีแต่คนสูงอายุทั้งนั้นเลย นั่งกันสบายๆ ชิลๆ สรุปว่าเดี๋ยวเราต้องลงป้ายหน้าแล้วนะ คินชิโจ station แล้วเดี๋ยวต่อรถบัสไปที่ Disneyland อีกหนึ่งต่อตอนแรกเข้าใจผิดนึกว่าขึ้นบัสนี้แล้วจะถึงเลย ต้องขึ้นบัสต่ออีกนิดนึง
ต่อ
ตอนนี้ลงสถานีคินจิโจ
รถไฟเหรอ
เดี๋ยวเรานั่งรถบัสต่อไป Disneyland ตอนแรกว่าขึ้นคันนี้ก็ถึงเลยไอ้นี่มันหลอก <laughs> นี่ตรงนี้แหละ เพราะว่าคุ้นมากเลยนะเนี่ย
อ๋อ
เหมือนในสถานีที่เราเคยมาอยู่ที่นายมันพามา ที่มันมานอนอ่ะ เออ ร้านอาหารมันอ่ะ เนี่ยที่มีกลมๆเนี่ยไหนวะเนี่ยไอ้ขี้สองอันเนี่ย ใช่เลยที่ซาร่านี่ไงนี่ไงซาร่าเรียจำได้ ถ้างั้นเราต้องไปขึ้นตรงนี้ รถบัสที่วันนั้นไปกับพาเอาโอไปว่า
อะไรหรือเปล่า
ที่ไปกับพาแม่ไปอ่ะพาย่าไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นบัสไปดิสนีย์ที่ป้ายนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูดิว่ารถมากี่โมง อันนี้ไปฮาเนดะไม่ใช่นะ ต้องไปโตเกียว Disneyland ตรงนี้ ดูไงวะเนี่ย เดี๋ยว เวลาตอนนี้10ซอย14 14:50โอ้ รอนานเลย
ไม่ใช่ผ่าน
รถ บัสไปดิสนีย์มาแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสนี้ไปดิสนีย์กัน Disneyland 2
ใช่
Thank you.
เดี๋ยวนั่งนี่ไหม นั่งนี่ไหม
ตอนนี้นะฮะหลังจากรอรถอยู่นาน งมการซื้อตั๋วทางอินเทอร์เน็ตอยู่สักครู่ เนื่องจากเขายกเลิกการซื้อตั๋วทาง ด้านหน้าแล้วต้อง ซื้อผ่านแอปก็เลย ใช้เวลาหน่อย เกือบ fail <laughs> แต่ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดเดี๋ยว ถึงดิสนีย์แล้วว่ากันอีกที ตอนนี้มาถึงดิสนีย์รีสอร์ทแล้วแต่ว่ามีการเปลี่ยนแผนกระทันหันอยาก เล่นเครื่องเล่นที่ดิสนีย์ซีก็เลยจะลองถามเขาดูมาดูว่าจะเปลี่ยนตั๋วได้ไหม ถ้าเปลี่ยนได้ก็เดี๋ยวเราเข้าดิสนีย์ซีแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ ไป Disneyland ตามปกติที่เราซื้อตั๋วมานะครับ สรุปว่าเปลี่ยน park ไม่ได้นะครับต้องกลับไปที่ Disneyland เหมือนเดิมนะครับด้วยการนั่งรถไฟกลับไปนะครับซื้อตั๋วรถไฟที่ตู้นะครับ2คน 2คนใช้วันเดียวพอ600 เยนโอ้โห เสียตังค์อีกครับ มันได้อย่างนี้สิครับ เจ้าจอร์จยอดมากจริง นี่600 เยน เรียบร้อย แล้วยังไงต่อครับ
Perfect.
ใช่เหรอครับ ยังไงอะครับตั๋วออกมายังครับ600 เยนครับรับครับตั๋วโดยสารครับ
หนึ่ง
ไหนตั๋วหนึ่ง สองใบเรียบร้อยครับ สบายตัวครับผม ก็ขึ้นรถไฟได้เอาไป
ก็ว่าทำไมคนถึงเยอะ
เออ
เพราะมันอยู่ที่นู่นนี่เอง
เฮ้ย จริงเลย
คนมันเยอะ
จริงเลย ไปขึ้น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  อยู่บนรถไฟ จากดิสนีย์ซีไป Disneyland รถไฟมิกกี้เมาส์ ราวจับมันก็จะเป็นมิกกี้เมาส์แบบนี้นะจ๊ะ นั่งรถไฟไปโตเกียว Disneyland นะจ๊ะ300 เยน จากดิสนีย์ซี เราก็มาถึงแล้วนะครับโตเกียว Disneyland นะครับนี่ ปราสาทดิสนีย์ ซื้อตั๋ว5 โมงเย็นมารออีกครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะเข้าได้นะครับ รอไปก่อนนะครับ สถานีโตเกียว Disneyland Station เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปเข้าไปใน Disneyland กันนะจ๊ะ เว้ย Disneyland อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ดิสนีย์ซีอยู่ตรงนู้นนะครับ เราไปไม่ถึงนะครับ เราเข้าไม่ได้นะครับ โอ้ดิสนีย์รีสอร์ทอลังการมากครับผม โตเกียว Disneyland ตอน5โมงเย็น บัตร5โมงเย็นดูคนซะก่อนนะครับ ใครว่ามา5โมงเย็นแล้วเข้าง่ายๆนะ โอ้โห คิดผิดจริงๆ คนเพียบเหมือนเดิม เหมือนเดิม มาเช้าก็คนเพียบ มาสายก็คนเพียบ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย คนที่มา Disneyland นะเขาก็จะมีธีมมีอุปกรณ์สวมใส่ นี่อย่างนี้ หูมินนี่ หมวกมิกกี้อย่างนี้ หูมิกกี้ เออไม่ใช่หมวกมิกกี้โห น่ารักน่ารักนั่นเลย นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปจัดข้างใน ของจริงของเราก็มีเอามา แต่เราไม่ได้หยิบมาด้วยอยู่ที่โรงแรมในห้อง เป็นหมวกเป็นหูมิกกี้สวยๆกันเลย ข้างในได้เสียอีกหลายตังค์อ่ะเนี่ยเรามีหมวกมิกกี้อย่างนี้แต่เราไม่ได้เอามาเนี่ยหมวกมิกกี้อย่างนี้แต่เราไม่ได้เอามา ผู้คนล้านแปด มุ่งตรงไปที่ประตูทางเข้า Disneyland โตเกียว เข้ามาแล้วนะจ๊ะ Disneyland รีสอร์ท <laughs> คนมากมายล้านแปดมันคือฝูงซอมบี้เองโหเยอะมาก <laughs> ผู้คนล้านแปดจริงๆ นี่ขนาด5 โมง เย็นนะ ถ้ามาตอนเช้ายิ่งกว่านี้ สุดยอด โอ้โหทำไมเราอยากอยู่ญี่ปุ่นเลยเนี่ยตอนเนี้ย จริงจริง เข้าไปด้านในกันดีกว่า เราจะเห็นปราสาทเจ้าหญิงแล้ว เข้ามาก็ร้านเสียตังค์ก่อนเลยนะครับ ซ้ายขวามีหมด อยากได้อะไรจัดได้เลยที่ตรงนี้ เห็นปราสาทเจ้าหญิงแล้ว สวย สวยจริง เข้าก่อน ที่แรกที่เข้ามาก็เกือบเสียตังค์เลย โอ้โห ร้านตบทรัพย์ดีๆนี่เอง เยี่ยมมาก จากร้านนี้มีของไม่ถูกใจสามารถไปร้านอื่นๆได้ ฝั่งอื่นๆอีกมี เยอะเลย โอ้ สุด ผมหัวก็เจิงหมดแล้วตอนนี้ลมแรงมากโอ้ย ปราสาท Beauty and the Beast ที่โตเกียว Disneyland ตอนนี้ ต่อแถวเล่นต้องใช้เวลารออีก 80 นาทีนะจ๊ะ ถึงจะเข้าไปเล่นได้ บรรยากาศหน้าทางเข้าโห ถ้าใช้เงินแก้ปัญหาก็ไปทางนู้นเลยนะครับ คนละ 500 บาท จะเข้าไปได้เลย ไม่ต้องต่อแถวแบบนี้
ยืนต่อแถวเดินไปเรื่อยๆ ชมวิวข้างนอกปราสาท Beauty on the Beach สวยมากนะครับดิสนีย์ทำได้สวยมากเลยตรงนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็น Frozen ที่อยู่ทาง Disney Sea นะครับ ก็ดูแถวก็ต่อกันไปยาวๆ และตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับ เข้ามาได้แล้ว เดี๋ยวก็จะได้เล่นเครื่องเล่นของ Beauty and the Beast แล้วนะครับ แต่ด้วยปัญหาทางลิขสิทธิ์นะ ก็ไม่สามารถที่จะลงตอนที่เข้าไปเล่นเครื่องเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันมีเสียงที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับ ถ้ายังไงก็ลองติดตาม
ไม่ดีตรงที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
คลิปต่อๆไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงบรรยากาศใน Disneyland ช่วงกลางคืนให้ดูนะครับ
2 ชั่วโมง
เป็นช่วงที่สวยมากๆเลยครับ มีทั้งพาเหรดมีทั้งพลุนะครับ นี่เราก็เดินผ่านมาทาง ปราสาทซินเดอเรลล่านะครับ ที่โตเกียวนี่เป็นปราสาทซินเดอเรลล่าโอ้โหสวยมากบอกได้เลยว่า
รถหมดกี่โมงไม่รู้เรื่องเลย รถหมดกี่โมงอะไรยังไงยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ใครมากลางคืนเนี่ยถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะครับ ที่โตเกียว Disneyland ครับ อยากให้มา
ทั้งหมดก็ต้องนั่งรถไฟกลับ
เที่ยวกันนะครับ ยังไงก็รอติดตามคลิปหน้านะครับ
ใช่ไหม ฮะ
มีให้ชมอีกแน่นอนครับผม